ชุมนั่นดิเ่าได้่มนี่กับิมหาพันซิมหาพันเอามะม่งด้วย่ามีอย่างไหนพิซซ่าบอกโอ้นี่พิซซ่าปนแบบนี้โดยเอ้เค้กแบบนี้อืมนี่แหละมมนอมุ้ยด็กายนาย่างยูนวยนี่ตอนนั้นตอนนั้นนี่คือปิ้นตะเพ่งค่ะตะลุมนะบอตะลุมน้นเอ้ยนี่หลตัวนี้นาตาัก้อยนค แต่เนี่ก็งามคือกันเอานี่เด้งูแลหยุดดินใหม่แล้วบ่ที่เ้ยบี่ยนจะไปพังรักเป็นยูคนรักทัดครบแล้รักนดูจะไปไปแล้วบ่ที่เออเมื่อไนก็ไดพังด้ว กาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสู่คนเบิดสมองสุบอนเด้อน้องพ่อแม่พี่น้องโดยนะักท่านผู้ชมมาพบมาพ่อกับช่องบาเทมานี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะบาเทกภพาพพ่อแม่พี่น้องมาที่อ่านี่แหละพี่น้องเลยเนาะทางเกอนแม่น้องมวยแล้วก็อ่านายผัดเพื่อนพี่น้องเลยเนาะพอดีลงมาตอนอ่างที่ยังพี่นอ้องตอนนี้ก็เวลาอยู่ทีสิบสองโมงพี่นอ้องสิบสองโมงยังนะท่านผู้ชม นโยอยอบาริงลงคลิปอ่าแต่เศร้าออพี่น้อยมันนี่บัาริเลเคยเฝ้าลงมาพี่น้อยเนาะโดยป้าพี่น้องเดี๋ยวกสิบภาพเพจพี่น้องครับภายในนี่แหละเนาะเดินไปทางเมนทั้งมวลเพื่อนพี่น้องเลยโอ้โหเป็นเพ็ดอีสังโยส่วนพักแล้วก็อ่อยเนาะโอ้โห โอ้งามเลยทุกบัวแล้วกันด้อ่าฮะนี่กำลังรบเ่ยพี่น้องเขาบริงขอโทษขออภัยเนาะถูกเนี่ข้าบมาเหรเนะาะป๊าสบายดีเอ้ยโดย <laughs> หากมาจะขายเครื่องบ้อบอ,อไปจะเศร้าพวกอืมยังเรืยอยังไง้อะนะ ขนมน้ำหวานบ่ใซ่บงงรู้ยังเหลือหลายแทปบอชุดหนุนเพิ่งกันพี่น้องเลยเออไอชิฮอนโงไปหามนงมาอืนเด็กไข่นี่เนาะจะได้ลูกใหญ่ไงเลือกให้เน่ะเอาซีนุ่ยเด้อลูกมันนอนบ่แซ่บเด้ไข่เพราะว่ายังเหลือเท่านี้เนาะแสดงว่าใายดีลิสต์ บ่ได้ขายอยเนาะเป็นยังไงมีพักแหงอยู่บ่าพักที่ียเอาเหลวเ็รได้ไหมวะีอว้าวทอันนี้งนี้นี้หาพันเป็นอ่าของหวานชุนั้นดิเธอได้ชุมน่ัีสิหาพันสิหาพันเอามาเบิ้งด้วย่ะมีอย่างนีพิซซ่าบอกโี้พิซซ่าเป็นไะแบบนี้โดยเออเค้ก นี่แนหละมนม้อยได้ขายลายยางยูนวยนี่นตะนันนี่คือป่นตะเพ่งหละตะลุมนะบ่ตลุมนี่าน,น,นี่เอ้นี่แหละตั้น้หนาตานารักน้อยตันนี้ได้ค่ะแล้น<ะ>ีก็งามขือนกันกน,นี่เอานี้นี่นี่นอการนี่สามทงเนาะนวยาหมดเลยใ่เป็นอะไรเด้ยบานนี่เป็น ิบห้ามสีสีเนาะสี่มาใส่จ้ะสิบห้าสมาใส่อีกสิบห้าเสามสิบบาะสามสิบเนาะสามสิบสี่สิบห้าสิบสิบห้าสิบดสิบสี่พันบอกห้าสี่พันเนาะยังติดปรเทศสามพันม้เด้อเป็นยังอาตนาตแน่น ะพีนน yeah, <Judge> ้องอ้ยพดนุ่กันไาโอ้ยไม่สอบไปทำนอกพงได้เห็นเนาะเลยไปนอกันเลยเอเออมคไหนเลยหาวอนนดนจะไปเมเอาบ่ตงละเอาบ่อาีหาเด้ออาเ็ไนได้อาพนได้อาชไนได้เออนี่เลยอ่ามีบวงอยู่บ่บ่มีพอนั่มนมวยเด้อ พ <transplant> <laughs> ี่ <absorption> ้องเอ้ยพร้อมอะไรก่ะลืมลยหาสิบสี่พันทอนยี่ทีเท่าไร่อะอ่าไุยค่ากันไรสี่สี่สิบหกพันแม่นบอกแมนบอกสี่สิบหกพันแมนแมนแมนอะไรถือแล้วแต่ว่าถ่ายห้องคิดนี่ เขาคิดสร้า่คอยคือกันทันและวบวกจริงเลขได้บ่แมนง่ายได้แมนแมนขอบุณขับแจนละลายเลยไม่ยังบนนิผมามหาบอกย่งบ่นีเพานอกโดยอ๋อคยยังเมด้ฟังนันบรเที่ยวซโซ่ยโยคลายมันนี่สิไปรออีกบ่ีนิ่อไปไป่มน้องร้องเพยจะไปอีกอยูเลยเครื่องนี่หาขับมาีิโดยหับมาขนมนี่หาเอามาสองเครื่อแล้วทอกคนอะคายด เมื่อนี้นั่นเขาลรไปแถวอันนี้เขาไม่ได้เข่าพุ้นโดยเะว่าขางเบิรงโมมันจะซ่านี่ยิฮอดหับเวลาแล้วบ่กลับคืนมาฮะเออย็นบ่มีผูวไปหับนอกบนนอกเยานเพิ่งจะกินข้าวไปหน่อยกินข้าวัยั้งมาหนิยังไปกินข้าวตอนเที่ยงเลยน้ะเที่ยงกันยั้งบอฟเล่อ์ ทวงเ่ีย้ยแต่ขายเครื่องบ่เบิดโดยโซเรื่องอยู่เรื่องกินนี้เฮาน้ำลังโดยกินยังก็ได้แมน่แมนแนนว่าเฮามส่งขายเครื่องแต่ละมือ้อาะว่าได้มาหมุนไปหมุนมาแต่ละมือ้อ<ม>นีเอาเงี้แน่มาขายแตงสิงพอได้ขายบ่เท่โดยน,นี่ก็กันว่าหึงก็คือว่าหให้นเหนาะบูดบ่บูดเบื่อสาวบูดบ่บูดโดยมาบูดครับแต่ว่ามันสิเลิเนาะได้นี่ได้นี่พริกไปพริกมากกัเล่อันนี้เพิ่นเลือกลายโดยสิขายให้พวกนักเรียนเออก่อนก็ิ่นก็บ่ได้ นี่สองอันนี่มันเละนะเพคนเลือกหลายบจะห้าหมื่กเก้าว่าเพิ่นแต่เพิ่นตามใจเพิ่นสบายมาโดยแตตามสบายเพิ่นหัวห้องเป็นคนขายห้องตรงนี้อยู่แล้วแมนแมนเอาใจเพิ่นอยู่แล้วโดยอันนี้เงี้ยคะแนนเงี้ยคะแนนน้ำทมมาโดยแมนแมนบอสเซ็นนี้เราก็ได้เสียนะสิเปนหายทางนล้วเพิ่น ทังไอพัดั่นบกเป็นใจประทเด้อดย่าขใจกันโใานดันเด้อดู้เจ้าคือกันเด้อขอให้ขายได้ขายมานํารวยเงินทองเนาะเลยอันนี้ผักเป้านีิเด้อนน่เด้อได้สีมาเอาขับ้งนไอพัดิ่นก่อนห้วพิ่นสีสั่างพูพี่น้องเลยมุกขมุกเนาะไดใส่ที่เนมองยังานวิธีบ่

โดยอาต่อเติมวนี่ดาเิพี่น้อยบยซื้อนี่นาะออกไปเรื่อยๆนี่สะไปจุดดีไซน์ได้บางนี้ไม่ปุ้งกันเลยฮะดินไม่บ่เออไม่ปุ้งกันเนาะมาซอยนี่เพิ่นนี่ระว่างไม่ไม่ดบเดะฮ่าคลีบบ้าพี่น้อย ไม่ไปถึงโต๊ะใหม่นี้เลยตัดไม่ในป่านเลยเนาะสบายเป็นยังไงโหเปิดทางพักทนก็อาใหญ่ไว้หน่อยพัดเนาะตัวกะสีนั่นแหละนี่ทีอันลามเครือเลยเอ้ยตัวเนานมบนหัวเครือแมนแมนตัวบัวกับงามมารีพักกาดเหมือนกันอเช็ดผูเดียวเดี๋ยว À. <cười> <cười> để thông minh rồi Tắt để chăm nó Ao này hay phân con bên nào Ao tới đây mày hàng con cái xe mạc ra đi lại Phượng lại เลยเมื่อกี้ซื้อไหนแล้วลูกเจ้าคน, <es> นากินรสจ้าไอ้ไอ้ทับนนีะยเลยแซ่เคนื่องนอกนไปไปข้างใดก็นมันนี่นตองบบเฮียนบ,บ,บน่เปล่ยนไปอ๋อบ่เเร่ดยไเป่นไปอืมอืมอืมในวันกลางเฮียนไปทำไมเป็สมัยนมีให้สีดเดาอย่างวันนี้ใครขามาได้เหมือนเนาะนี่หละบ่ ขึ้นเนื้อขื่เช็ดปูนพนพ้อด้วเขาก็รเลยเห็ดหัวไปโดยโดยที่ได้โอกาสได้ดูโอกาสดู่าไม่ได้บข่ายมากระท่านดิไม่นี่ภาคบัวแดงเห็ดหัวแล้วก่อนบอสอีกหัวเป็นเมือนึงแมนนเสาผพักลงมาใหม่พักบัวแดงเอาเป็นสลัดเพยยังมาใส่บอส่สิคั่วเห็ดหัวเดียวเลย แมนแล้วมันจังนมาสบายแม่ที่ขว้างมันสิกว่างเนาะแมนอันนี้มันแหลมมองแหลมบอลเนาะมันเป็นข้ามไเลยเป็นโดยพักขึ้อกันถือว่าคักเันเรียบร้อยแล้วกันยูซื่อๆเขาโอ้ยบอลเท้ย์อยู่เป็นโดยจะไปหาเนื้อเห็ดป่ะแมนโดยขันหม่งยุดจะแทะับพูแลยุดการดินใหม่แล้วบอลเท่ยโดยเน่ยฉันจะไปพังรักพันยูคนลักตัดครบเลยรักมาโดยเอาไปไปแล้วบอลเอ๊ะ Là lời, no, um, Đó, đàn, đàn. Mạng, say the bull, nỉ lợi, nó không bỏ lỡ nỉ Bố có sống đàn. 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 Bố có có สบายดีเวยเออดได้หาอนาไรน่ากินนะตากเด็ดมันห้อนได้ฮะขอบอกเขามาพี่ทำบานน่ะด,ดิอืมอเ,อเป็นหน่อยเด็ดเด็ดเด็ดโออ้โอ รวมด้วยช่วยกันบ่ฮ่าฮ่าฮ่าดดินก่อนขุดขบ่หนิให้แมนอนทิเออถือว่านั่นอยู่พี่น้างเลยองได้เสียหหยาก่อนได้เนเนาะแมนแมนขุดหน้าดินพัน่ะมันดินแข็ง แมนไงไวเลยประกาศน์ใหญ่ไว้ให้เลยเขาบัวก็ได้จนมันสีเนั่นอะไรเนาะใบท์ถึงเตยเลยมันนี่แล้วกระบอกใหญ่มันล้มไปบที่แหงกันนั่นแหละใบมันะมันเตยลงสบายยุ่มไหม่บุยดเนาะเอาน้ำอุ่นเล้วจนสบายน้าแมวนี่มันจับมันจับไม่ตกฮะ นำัก็ท่านก oh, nah. ันลรอยู่นแเนาะ้นอยู่เนาะออนอืมงซุ้มเมือไทยนส่ยังไงโคตนน้ำบอเออยู่นเนาินยอมที่จะบอ้นมาใบ้อเซยกขีน่ัยางนั่จักเนาะดนไฟตนฝนมา Paid, <okee> <S 3: ENNIS> สีทนได้บวสนน้ำเด็ดน้ำฝนนั่นเนาะเป็นเดียวกับสา่าสาากับบวสนน้ำนั่นถ้าแต่ว่าบริได้นัเ้เนาะบได้ใหม่บริได้ยังไงแต่ว่าเคยดีดิสีทนได้เลยนะแมนบก่งเลยแมน ไม่ใครเคยมัานแบบเี้แมนแล้วไปเกี่ยวข่าวกับหนุ่มที่เจอที่นี่บ่อืมขายบ่เมื่อวานมันก็ทันนะค่ะบ่ได้เท่าเลเมื่อวานเลยก็เด็กเงินหาซิบหาซิบก็ได้หน่อยใช่มันแบบเขาขายมันก็ทันมาลายบ่บ่แมนเด็ดเราคนมาอยากสิบบ่เออแมนแล้วเนาะวันนี้ก็เลยหยุดก่อนมือจะบ่ขายอีกนะ หมื่นบอกเออเกล่นขูดขูดอยู่นะลายใช่ไหมเนาะ<ด>มันซุกบ่นเลยมกักกะทันนะขอร์มัะนแ่นี้มันมันเประเสบบ่ไหน,นี่ยต้นในหันหวานเนาะพ<ด>ี่นองฮะแต่ว่า,า,<ด>าเคยอาไปรายบอย่บอกมาเมื่อกี้นี้ขอขแยังเล่นไปพิดกินมันหวานนะกับแอปเปิ้ลตัดลวหัวมานลายด ที่่แ่เพิ่นบอพอตัดสาสิบยัโดยเมงยังืออยู่ตอยเลยแถอ้พุ่นอีกพุ่นเป็นหลอกเป็นหลอกไปทีจะ่าจะเห็นอะไรบุนีและขวบเรือลายหรือเปล่าขวบเรือลายยังบุกหัวน้ะลูกเพม่นกันเนาะอ่าตอ

เมนเมนเมนี่จะว่านั่นอีกยังงโดยทงเป็นไงนะพี่น้้งมีโม่อก้ยุป็นอยนี่สบายดีด้วยฮะสบายดีเ่าเปล่นบาอ่อคณยิ่งจะบ่นเนี่ยยี่งบ้ติบีเลยตเดือนเดเดือนปลายเกิดเดือนปลายเออแปดเดือนเลยนาะวันนี้วันที่สบสองเออแปดเดือนเลย ใหญ่ไว้นอนึ่งหน่อยเนาะแป๊บเดียวพี่น่อยขั้นผู้เลียงจไปเื่อไหนดิผู้เลียงนู่อะนะน้องอ่ะช่างก็เจ้าน้งพูดพูดสดีอือเพาะพี่น้องอฮัสดีลูกเจ้าได้ใส่ชื่อยังไงส์นี่แหละ็นผ้าจะเย็น เราจะเย็นกับข้ายังก็โหแล้วบอกเป็นยิ่งูุชายนนะผุ้าาายประกวดบ้างเลยดิเออนจหนะ่มอยูเยะเก็บอย่งที่เออนไปเยโดยัเอาเจ็บ่องมัน่าไรกเกินมืออ มันเป็นบางคนเนาะบางคนพี่น้องมาด้านในพ้สจะตักให้เจ้านะตักเองเบทถงเก๋คร่ไพี่น้องอ่โดยมีสมัยอีกบดบดเล็กน้อยก็มีข่าวดี เนี่ยล่เขยนบ่เขย็นบอฮะลิงอยู่บอลิงอยู่บออ่าตมันมีเมย์บริภาเปนนางกระต๊อบมัน้อกุสาน้องใครมากระทันบอเลยนะน้องเพิ่อนบอยูสองคนน่ะเนาะ แม่ไปหินน้ำท่าที่นีตะมัิเขาบอกหินพ่นบ่เออฉันว่าไม่ใช่นะน้องไม่พพ่นะเขาไมีหาปลายบงอย่างน่กินเบนบ่เออรอนน้ำรอยางปินอยู่บ่บ่ิานเเขาอยู่ตรงนันตรงหนน้องปิยานครับบ่เทียงยเนาะนี่เสียงอนนั่นเลย เขากินน้ำกันยังมานี่ข้าอมั้นนนนนหนึ่งฟรีส <laughs> ใส่ไหมไม่เดี <laughs> <laughs>